ตอนนี้ช่องของเรามีการรับสมัครสมาชิกรายเดือนแล้วนะเพียงเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้น ใครอยากเห็นคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆ ก็สามารถสมัครได้เลยนะคะ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาแต่งหน้าน้องเรม แต่อย่างไรนะเอาจริงๆเราเคยแต่งหน้าน้องไปแล้วนะคะ เมื่อสมัยแบบ นานมาแล้วนะคะ ก็สามารถเลื่อนคลิปไปดูได้นะ แต่วันนี้ เรานะคะ ไม่ได้มาแต่งหน้ากัน แต่ว่าเราจะมานี่ รีวิวลิป Derol นะคะ Little Monster Capsule Lipstick คือเขาไม่ได้จ้าง แต่ว่า เห็นแชร์กันหน้าเฟซแล้วรู้สึกว่ามันน่ารักมากเลยอ่ะท่านผู้ชมดูนี่สิคะ เดี๋ยวดิฉันจะขึ้นรูปให้ท่านผู้ชมดูว่ามันน่าซื้อขนาดไหน ตึ้ง เห็นไหมเธอมันแบบมินิมอลนิดเดียวเองนะ ซื้อมาเจ็ดสิบบาทนะคะ ไม่รวมค่าส่งนะ สองร้อยเจ็ดสิบ เราซื้อมาจากร้านลิปอรนภานะคะ ใช่ไหม อรนภา ใช่ จากใน Facebook นะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะซองลิปสติกกันนะคะทุกคนดูสิ มา โอ้ยน่ารัก เชียว เชียวเอ้ย ดูขนาดมันค่ะ เท่ากับ นิ้วก้อย นิ้วก้อย ถ้าคนนิ้วใหญ่หน่อยก็ข้อหนึ่ง ถ้าคนนิ้วเล็กก็น่าจะสักสองข้อ ไม่ก็ข้อครึ่งนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง แปดสีนะคะท่านผู้ชม เริ่มจากเอาสีม่วงก่อน สีม่วงเลย นี่สีม่วง โอ้อันนี้ตอนตอนอยู่บนข้อมือ อันนี้ตอนอยู่บนกระดาษเฮ้ยก็เลิศนะโอเคต่อไปสีม่วงอ่อนนะคะ ก็คืออันนี้ อุ้ยอันนี้ออกสีชมพูเหมือนแบบสีบัวไทยทิพย์เลยเนาะ นี่ เออ เก๋นะ ฉันว่าเก๋ดีนะ ต่อไปอันที่สามนะคะ สีเทาแล้วกันนะ อันนี้ โอ้ อันนี้เหมือนสีส้ม ส้มเลยอะ ส้มอิฐวะ มันเป็นแบบแดงส้มนะคะ นี่ โอ้ยเหมือนสีสีนูดอะไรอย่างนี้เลย เอ้ย ต่อไปสีสีฟ้าค่ะ สีฟ้านะ สีเดียวกับน้องเลมเลย โอ้ยนี่สวย นี่เหมาะกับน้องมากเลยทาเลยได้ไหม เอออ๋อ ว้ายไม่ นี่ เออ เขียวเขียวมิ้นท์ อุ้ยนี่ก็สวย โอ้จะโอ้จะ เอ๊ะเป็นไงคะโอ้โห โอ้ยฉันว่าเจ็ดสิบบาทนี่มันก็คุ้มนะ สีเขียวอ่อนค่ะ อุ้ยนี่สีสีค่อนข้างที่จะจางเลยนะ นี่ อ้าวลบไปแล้วอ่ะอ่ะดูนี้แล้วกันนี่ ต่อไป ต่อไปสีสีส้มนะคะ โอ้ยฉัน love สีส้มมากฉันเป็นคนที่รักสีส้มมากๆนี่มันส้มแบบ double berry ส้มส้มจี๊ดส้มมากส้ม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 มากเลยนะคะท่านผู้ชมดูสิ โอ้โห มันดีมากเลยจริงๆ สีสุดท้ายเอาล่ะสีส้มส้มน่าส้มเข้มสีส้มเข้มนะคะ ตัวตัวลิปนะคะอาจจะ ค่อนข้างเนื้อมันค่อนข้างที่จะบางเนาะไม่หนามากเพราะฉะนั้นกินขนมไปสองสามครั้งนี้ก็น่าจะหลุดหมดแล้วอะไรอย่างนี้ตามราคาของมันก็ถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปของเรานะคะก็ไปตามกันได้เลยราคาราคาก็ไม่แรงมากคุณภาพสีก็โอเคอยู่ ถ้าผสมสีด้วยกันเนี่ยสวยเลยเธอ โอเคเพราะฉะนั้นนะคะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย